อุ๊ย อุณหภูมิเท่าไหร่คะที่เขาเรียกว่ามีไข้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่าอาการไข้ เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกายค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอาจจะรุนแรงเสมอไปนะคะ เราต้องดูเป็นเรื่องๆไปค่ะว่าตอนนี้อาการไข้ของเรานี้เป็นอย่างไร ปกตินะคะ อุณหภูมิของร่างกายของคนเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ 36.5 ถึง 37.5 องศาเซลเซียสค่ะ แต่ถ้าหากนะคะ อุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ 37.5 ถึง 38 องศาเซลเซียสขึ้นไปละ ก็จะถือว่าเป็นไข้ค่ะ ไข้ก็เกิดขึ้นจากสาเหตุหลายอย่างได้มากมายเลย ไม่ว่าจะไอ เจ็บคอมีน้ำมูกไหล หรืออาการต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ โดยเฉพาะผู้ปกครองนะคะ ถ้าเกิดสมมุติเรามีเด็กอยู่ในวัยอื่นๆก็ตามนะคะ เรามีเด็ก เราจะต้องดูแลนะคะ ไม่ให้เด็กเนี่ยมีไข้สูงเกิน เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ แล้วก็การดูแลของผู้ปกครองก็ควรใช้ปรอทวัดไข้เพื่อวัดอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งเป็นการประเมินประสิทธิภาพของยาลดไข้และก็การเช็ดตัวด้วยนะคะ สำหรับในกรณีที่ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีอายุมากขึ้นก็ต้องระวังไม่ให้เป็นไข้นะคะ ไข้ หมายถึงการที่อุณหภูมิของร่างกายสูงเกินปกติค่ะ ซึ่งร่างกายคนปกติจะมีอุณหภูมิประมาณ 37 องศาเซลเซียส เมื่อวัดทางปาก ร่างกายของคนเราจำเป็นต้องมีการปรับอุณหภูมิให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม และไม่เปลี่ยนแปลงไปมากค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ของอากาศภายนอก ทางนี้เพื่อให้การทำงานของร่างกายเป็นไปได้อย่างตามปกติเลยค่ะ อุณหภูมิร่างกายปกติ ข้อที่ 1 พี่ปลาพูดเลยนะคะ อุณหภูมิร่างกายของคนเราเนี่ยไม่ได้คงที่ตลอดเวลา จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ในแต่ละวันเล็กน้อย โดยเฉพาะในช่วงเวลา 15-17 นาฬิกา อุณหภูมิมักจะสูงสุดและค่อยๆลดลงต่ำลง ต่ำสุดในเวลา 23-1 นาฬิกานะคะ แล้วก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีกเช่นนี้ทุกวัน การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของร่างกายเช่นนี้สังเกตได้ชัดเจนมากเลย สังเกตได้ในเด็กมากกว่าในผู้ใหญ่นะคะ 2. เวลาเช้าอุณหภูมิของร่างกายจะต่ำกว่าอุณหภูมิตอนบ่ายหรือตอนเย็นค่ะ ข้อที่ 3 อุณหภูมิร่างกายของคนเรานะคะยังขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อนะคะ หรือการออกกำลังกาย และก็ขึ้นกับระดับฮอร์โมนในร่างกายของเราด้วยค่ะ ข้อที่ 4 ศูนย์ควบคุมอุณหภูมิร่างกายอยู่ที่สมองส่วนไฮโปทาลามัส มีหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิรับสัญญาณจากบริเวณต่างๆของร่างกาย และคอยควบคุมให้ร่างกายเก็บความร้อน สร้างความร้อน เพิ่มหรือลดความร้อน โดยถ่ายเทออกไปมากขึ้นค่ะ ข้อที่ มีตำแหน่งหนึ่งในสมองส่วนไฮโปทาลามัสนะคะ ที่มีบทบาทเป็นแกนกลางของการควบคุมอุณหภูมิร่างกาย จากการศึกษามากมายที่ต่อเนื่องกันนานกว่า 60 ปี ทำให้มีหลักฐานแน่ชัดว่าเซลล์ประสาทในบริเวณนี้ไวต่ออุณหภูมิและเป็นส่วนสำคัญในการควบคุมการตอบสนอง ต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิทั้งทางสรีรวิทยาและพฤติกรรม ข้อที่ 6 เวลามีไข้มือเท้าจะเย็นแต่ศีรษะจะร้อนนะคะ บางครั้งมือเท้าซีดและเขียว เนื่องจากผิวหนังขาดออกซิเจน ถ้าอุณหภูมิที่ผิวหนังต่ำมาก ก็จะเกิดการสั่นของกล้ามเนื้อ ดังที่เห็นว่าเวลามีไข้แล้วหนาวสั่นค่ะ การสั่นของกล้ามเนื้อพี่ปลาบอกเลยนะคะ ทำให้มีการสร้างความร้อนขึ้นมา ถ้าความร้อนในร่างกายถูกสร้างมากขึ้น อุณหภูมิในร่างกายก็จะสูงขึ้นมาก อาจจะทำให้ศูนย์ควบคุมอุณหภูมิเสียการทำงานไป แล้วก็ไม่ตอบสนองต่อยาลดไข้ด้วยค่ะ ข้อที่ 7 สารที่ทำให้เกิดไข้อาจมาจากภายนอกเข้าสู่ร่างกาย หรือเกิดขึ้นภายในร่างกายเอง โดยจะเกิดปฏิกิริยาภายใน และเกิดสารที่ออกฤทธิ์บริเวณสมอง ส่วนที่ควบคุมอุณหภูมิและส่งสัญญาณมาทางระบบประสาทอัตโนมัติ ทำให้หลอดเลือดบริเวณผิวหนังหดตัว ส่งผลต่อเนื่องให้การระบายความร้อนในร่างกายออกทางผิวหนังเนี่ยลดลงด้วยนะคะ คราวนี้มาต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องของการวัดไข้ค่ะ การวัดไข้ 1 เราจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า thermometer จะช่วยจำแนกความหนักเบาของไข้ได้ง่ายขึ้น ถ้าไม่มีอุปกรณ์นะคะ เราก็ลองใช้หลังมือสัมผัสหน้าผากลำตัวหรือบริเวณอื่น ก็พอรู้สึกได้คร่าวๆแล้วค่ะ ข้อที่ 2 การวัดอุณหภูมิทางทวารหนัก เป็นการวัดอุณหภูมิแกนของร่างกายที่แม่นยำที่สุด อุณหภูมิที่ได้จากการวัดทางทวารหนักจะสูงกว่าตำแหน่งอื่นๆ เนื่องจากมีการสร้างความร้อนขึ้นโดยแบคทีเรียในอุจจาระ ข้อที่ 3 การวัดอุณหภูมิทางปากเป็นวิธีที่ง่าย มีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว สอดคล้องตามอุณหภูมิของแกนร่างกาย แต่การวัดอุณหภูมิทางปากต้องการความร่วมมือของผู้ถูกตรวจ จึงใช้ไม่ได้กับผู้ป่วยทุกรายนะคะ โดยเฉพาะในเด็กเล็ก ผู้ใหญ่ที่ไม่ร่วมมือ และผู้ป่วยที่ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ค่ะ ข้อที่ 4 การวัดอุณหภูมิทางแก้วหูโดยใช้รังสีอินฟราเรดเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวก ปัจจุบันนิยมใช้กันมาก ในหอผู้ป่วยหนักและก็คลินิกต่างๆ แก้วหู เป็นตำแหน่งที่เหมาะที่สุดสำหรับการวัดอุณหภูมิของแกนร่างกาย เนื่องจากถูกหล่อเลี้ยงด้วยแขนงของหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงศูนย์ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ข้อที่ 5 การวัดอุณหภูมิทางรักแร้เป็นวิธีที่เหมาะสมและแม่นยำในทารกแรกเกิด แต่เขาบอกว่าไม่ดีนะคะในเด็กโตแล้วก็ในผู้ใหญ่ค่ะ ค่าที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนและก็ไม่แน่นอนด้วยนะคะ เพราะการวัดไข้เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ข้อที่ 6 ค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิที่วัดทางทวารหนักสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่วัดทางปากในเวลาเดียวกันเนี่ยประมาณ 0.4 องศาเซลเซียส และสูงกว่าค่าที่วัดทางแก้วหู 0.8 องศาเซลเซียสด้วยค่ะ คราวนี้ดูเรื่องลักษณะของไข้นะคะ อันที่ 1 ไข้สูงลอยอยู่ตลอดคือ อุณหภูมินี่จะสูงอยู่ระดับหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงบ้างก็เพียงเล็กน้อย ไม่ถึงระดับปกติ ข้อที่ 2 ไข้ขึ้นขึ้นลงลง ระหว่างอุณหภูมิสูงกับอุณหภูมิระดับปกติ ข้อที่ 3 ไข้ขึ้นขึ้นลงลงแต่ไม่ลงถึงระดับปกติ ข้อ 4 ไข้ขึ้นหลายวันแล้วลดเป็นวันแล้วกลับมาอีก ข้อ 5 ไข้ต่ำตลอดไม่ลงระดับปกติค่ะ สาเหตุของไข้นะคะ พี่ปลาบอกว่าสาเหตุของไข้ที่เราจะต้องรู้นะมีอะไรบ้าง สาเหตุของไข้มีดังต่อไปนี้คือ 1. การติดเชื้อที่มีการอักเสบเฉพาะที่ เช่น ข้ออักเสบ ลำไส้อักเสบ ข้ออักเสบ การติดเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส และโปรโตซัว เช่น ไข้หวัด ไข้มาลาเรีย ไข้จากแผลฝีหนอง ข้อที่ 2 การติดเชื้อซึ่งไม่มีอาการเฉพาะที่ เช่น ไข้เลือดออก ไข้หวัดใหญ่ ไข้ไทฟอยด์ เป็นต้น โรคติดเชื้อบางชนิดอาจไม่มีไข้ เช่น พวกโรคกลาดเกลื้อน เรื้อน พุพองตามผิวหนัง โรคติดเชื้อจากแบคทีเรีย ลาไวรัส ข้อที่ 3 การกระตุ้นจากเหตุปกติบางอย่างในร่างกายนะคะ ที่ไม่ใช่การติดเชื้อ เช่น มะเร็งต่อมน้ำเหลือง ซึ่งจะมีไข้ร่วมกับอาการอื่น เช่น ต่อมน้ำเหลืองโต เกิดจากการอักเสบเนื้องอกหรือมะเร็ง ข้อที่ 4 ส่วนควบคุมอุณหภูมิได้รับการกระทบกระเทือนจากความผิดปกติในสมองโดยตรง เช่น เนื้องอกในสมอง เส้นเลือดในสมองแตก การผ่าตัดเป็นต้น ข้อที่ 5 การแพ้ยาหรือเซรุ่ม ปฏิกิริยาภายหลังการได้รับเลือด ข้อที่ 6 อาจจะเป็นจากสาเหตุอื่นๆก็ได้นะคะ เช่นการออกกำลังกายกลางแสงแดด ยาบางชนิดเนื้อเยื่อถูกทำลาย ความผิดปกติต่างๆนะคะสำหรับการรักษานะคะ ข้อที่ 1 รักษาต้นเหตุของการเกิดไข้ หาการเกิดไข้นะคะ มีสาเหตุมาจากโรคร้ายแรงก็ควรไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโรคที่เป็นสาเหตุ การลดไข้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการรักษาเท่านั้นนะคะ 2. การให้ยาลดไข้อาจจะเป็นพวกแอสไพริน พาราเซตามอล 3. การเช็ดตัวลดไข้ การเช็ดตัวลดไข้นะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าการเช็ดตัวลดไข้ข้อที่ 1 ไม่ควรใช้น้ำเย็นนะคะ หรือน้ำแข็งเช็ดตัว เพราะอาจจะทำให้หลอดเลือดหดตัว ระบายความร้อนออกยาก และยังทำให้เกิดการหนาวสั่น ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นได้ 2. การใช้น้ำอุ่นเช็ดตัว เพราะจะช่วยระบายความร้อนจากร่างกายได้มาก วิธีทางกายภาพสำหรับการลดไข้นะคะ เพิ่มการสูญเสียความร้อนโดยการนำ การทา การระเหย การระเหยเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้ผู้ป่วยที่มีไข้สูญเสียความร้อนโดยไม่ทำให้เกิดการหนาวสั่น ข้อที่ 3 ควรเช็ดที่ศีรษะและลำตัวส่วนที่ร้อน ข้อที่ 4 ไม่ควรเช็ดส่วนมือและเท้าที่เย็นค่ะ โอ้สำคัญนะคะ ข้อที่ 5 ผู้ป่วยที่กำลังมีไข้ ไม่ควรสวมเสื้อผ้าหนา เพราะจะทำให้ความร้อนระบายออกได้ยาก แต่ถ้าผู้ป่วยหนาวสั่นควรใส่เสื้อผ้าเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และแต่ก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ ข้อที่ 6 สำหรับผู้ที่มีไข้จะมีภาวะขาดน้ำควรแก้ไขโดยการให้ดื่มน้ำมากๆนะคะ หรือถ้ามีการขาดน้ำมากๆ ก็อาจจะทำให้ทางหลอดเลือดดำได้ค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันค่ะ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง Healthy Fish
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ